เธอ เพลงนั้นเพลงอะไรอะ
อันไหน
เพลงที่ฉันเล่าให้เธอฟัง บนรถอะ
อ๋อที่หนังวันนั้นปะ
เออ อะไรกันนะ
ขอบคุณ
อ๋อ
กันขอบคุณกันแล้วกัน
ขอบคุณกันละกัน
อุ๊ยสวัสดีฮะ อุ๊ยพี่ซูสวัสดีครับผม อันนี้คือมาตามเม้นต์นะฮะก็คือ ลงรูปนี่ก็คือคนด่าไม่ไหวว่าเมื่อไหร่จะมาไลฟ์ ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ จะมาไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวบอกเขาก่อนเดี๋ยวว่าจะมาไลฟ์แล้ว
อู้ผมแบบพังมาก
บอกเขาก่อนเลยว่าเดี๋ยวมาไลฟ์ครับ
เดี๋ยวมาไลฟ์อะไร
เดี๋ยวมาไลฟ์ม่องเบี้ยวครับ
ใช่เดี๋ยวมาไลฟ์ม่องเบี้ยวนะครับ
แต่ว่าอีก500ฟอนะ
ใช่หรอ
ใช่ครับ
จะ8,000แล้วทุกคน
อะไรนะ แล้วบอกก่อนแล้ว
บอกว่าอะไร
capture เพื่อ capture เหรอ
ผมฉันปิวไม่ไหว capture
เอ้า ขออะไรนั่นก่อนนี้
อะไรอ่ะให้ทำอะไรอ่ะงงอ่ะ
พูดคำว่า capture
capture
มันไม่ได้ คิดถึงมอส
ไม่ค่อยคิดถึงแบงค์ซูมเพื่อนเป็นเพื่อนกันยังไงเนี่ย
จะบอกว่าเดี๋ยวไปไลฟ์ม่องเบี้ยวนะครับแต่ว่ารอให้ยอดฟอถึง เท่าไหร่นะ
8,000
8,000 8,000นะครับ
อุ๊ย เพลงนี้ดีปะ นี่
อ่ะอันนี้คือ spoil เขาหมดแล้วนะ
อะไรอ่ะ
จะลง story ตัวเองแต่ว่าเอาไปคุณก่อนเอ้ย
ดีไหม ดีปะล่ะ
เด
ลองนะ
ลงเลย เฮ้ยแล้วเขาเห็นข้างหลังเราหรือเปล่าเนี่ย
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นข้างหลังอะ
สวัสดีครับคิดถึงมากเลยอยากมาเล่าเรื่องมากเรื่องเยอะมากๆแบบผม list ไว้แล้วเพราะกลัวลืม
อยู่ไหนกันเหรอ อยู่บ้านนี่อยู่บ้านนะ
อยู่บ้านเลย
เนี่ยเดี๋ยวปิดประตูเข้าบ้านละ <coughs> เก็บตังค์หน่อยครับ
เพลงข้างรักไม่ไหวเลย ผมลง story ไปแล้วนะใน story ของตัวเอง
อยากให้แบงค์ลอง กินข้าวเปล่าครั้งแรกให้ดูหน่อย
ฮะ
อยากให้แบงค์ลองกินข้าวเปล่าครั้งแรกให้ดูหน่อย พี่ซุม
คืออะไรอะ <laughs> สุดเป็นอะไรอะ
ฮะ ฮะ
เป็นอะไรอะ อยู่บ้านใครคะ สวัสดีครับมอสพี่เบนซ์
เบนไหน
เดี๋ยวนะ พี่เบนซ์จากกัมพูชาแฟนคลับ
อ๋อสวัสดีครับมีพิรุธอ่ะ
เขาชื่อเบนซ์หรือเปล่าแล้วสวัสดีเธอ
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีนะฮะ ไม่อ่านแล้วหนังสือมาแป๊บเดียวฮะ
นี่อยู่ข้างบ้านแบงค์นะทำไมไม่เห็นแบงค์เลย
เอ้า
ไหนบอกอยู่บ้าน
พี่แบงค์มีบ้านหลายหลังนะ เอ้ยมีบ้านหลายหลังนะ
โอ้ยผมปลิวอยู่ได้ ลมแรง
ไลฟ์ม่องเบี้ยวตอนไหนไลฟ์ม่องเบี้ยวตอน 8,000 นี่อยากไลฟ์มากขอพูดก่อน คือ
วันนี้อยากเล่ามากเลยนะตอนเนี้ย
อยากเล่าอะไร เธอสุดอีกแล้วเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวเขาจะรู้ คลิปที่แล้ว เลยจะเล่า
<laughs> เขาได้ยินไหมเนี่ย
คือว่า มีเรื่องเราเยอะมาก ตั้งแต่ทริปที่แล้วแล้วจะลืมแล้วถ้าไม่ถึง 8,000 จะลืมละ ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็มีใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โดยเฉพาะวันนี้ อุ๊ย
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละเราไม่ต้องพูดกันละ แค่นี้แหละ
กระซิบวงเล็บติดไมค์นะ
ก็นั่นแหละ มันมีเรื่องเราเรื่องตลกมากแต่เรื่องอยากให้แบบมา อยากให้มาฟังนะวันไหนที่ 8,000 วันไหนที่ใกล้ 8,000 แล้วเนี่ยทุกคนกดติดดาวนะ
จริง
เรื่องเล่าเยอะมากๆแล้ว
รับรองความสนุกตลก
จะไลฟ์นานด้วยประมาณ 2-3 ชั่วโมงแหละ
8 วันติด
โทรศัพท์เครื่องไหนแบตอยู่ 8 วัน โทรศัพท์เครื่องไหน เล่ามาสักเรื่องหน่อยไม่ได้มัน อันนี้มันไม่ใช่ม่องเบี้ยวดีอันนี้มันเป็นมอสอะ IG มอสอะ
จริง
ต้องคงต้องรอแล้วแหละ อันนี้ไม่ใช่ IG พี่แบงค์ด้วยฮะไลฟ์คนเดียว
โอเค
กินข้าวไปข้าวไป
เข้าไหนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เข้าอย่าง
ปลากินปลาเลยเสียดายดิ ปลาฉลามอะเนี่ยแกงส้มปลาฉลามมากินกันหน่อย
เออเออ
มากินปลาฉลามกันนะฮะทุกคน
เธอฉันพลิกอันนี้ไม่เป็นเธอพลิกให้ก่อนดิ
ก็ไม่ต้องพลิกก็เดี๋ยวหักตัวให้อย่าพลิกอย่าพลิกเดี๋ยวมันเละ
เออ อ่ะทำดิ
ก็ เอาก้างขึ้นอย่างนี้ คนเห็นจักรแลแล้วเนี่ย เอาก้างขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวนั่นแหละ
อุ้ยเธอนี้กินไม่ได้นะ
อะไร
นึกว่ามาใส่จานให้ฉัน
no
เธอสองมือไหม มาแต่ฉันคุยให้ สวัสดีครับ Moss please it mommy can't focus right now IG มอสอ่านว่ามอสเหรอเธอเป็นไรอ่ะ
ก็ให้เธอกินไง
แล้วเธอตักมาเยอะไป
เธอห้ามคนห้ามคนดู
ทุกคนอะ
ห้ามอย่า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  อย่า
ทุกคนมอสเป็นไรอ่ะ
อย่า
มอสเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
เธ อช่วยแบบโรแมนติกดิ อันนี้คือยังไงอ่ะ อันนี้คือการตักปลาให้หรอ
เธอพี่น้องไม่มีโรแมนติกแล้วเธอเป็นบ้าปะเนี่ย เป็นไร เป็นบ้าปะเนี่ย
เค นี่จดละ
จริงแล้วเหรอ
นี่
นี่ว่าหนังสือเต็ม
นี่จำ
นี่ว่าสมุดเต็มแล้ว
นี่จำ
หาเปลี่ยนเล่มแล้ว
นี่จำ
เปลี่ยนเล่มแล้ว
นี่จำไม่สนใจอย่า ดิเธอ
อ๋อแรงเลยพูดแรงเลย ไลฟ์อยู่พูดแรง ปกติเงียบมาก
ไม่เงียบ
ปกติเงียบเลย
ปกติก็อย่างนี้แหละ
พอไลฟ์ปุ๊บอย่า อย่า
ก็ปกติเธอไม่ได้แกล้งหนักเหมือนในไลฟ์
อ๋อ นะกูอยากให้คนเห็นหน้ามาก
เอาจริงก็แกล้งตลอดอะ
ทุกคนมาขออวดอะไรเนี่ย เห็นไหม ขออวดมังกร มีคนซื้อให้ คนนี้
เธอ
เนี่ย
โห
เห็นไหมล่ะ
แกล้งอยู่ได้เธอไลฟ์ไปสิ
เออ เร็ว เปลี่ยนหน้าเร็วมาก
ไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนหน้าเร็วมาก
ทุกคน หมออะชอบแกล้งเหมือนเมื่อที่แกล้งเมื่อกี้ ทำ
บอกว่าเอามาดู อยากให้คนเห็นหน้ามากเลยอ่ะอยากให้คนเห็นหน้ามากเลยอ่ะ
เบื่อพวกกะล่อนใครที่ follow มอ unfollow เพราะมันกะล่อนอย่าไปเชื่อมัน
เอ้ย อย่าพูดอะไรที่มันไม่จริงนะ ฮะ
โอ้โหแล้วอะไรก็ไม่รู้
แล้วทำเอง
<laughs> รู้แล้วอุ๊ย
เป็นไร
เธอ พังทั้งหมดช้อนหล่น
ทุกอย่างเล่นใหญ่ทุกอย่างมันจะเล่นใหญ่ขึ้นเมื่อไหร่
แล้วฉันแกล้งเธอคืนไม่ได้เพราะว่า ทุกคนจะเห็นว่าฉันแกล้งเธอแล้วเธอแกล้งฉันเพราะคนไม่เห็นตอนเธอแกล้งฉัน
อาภาพรอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย ก็บอกแล้วว่าพอไลฟ์ปุ๊บทุกอย่างจะเล่นใหญ่ทุกอย่างจะ อุ้ย โอ้ยหนักหนักหนัก ไม่เชื่อลอง
เธออย่า
เห็นไหมล่ะ
ไม่เธอกำลังแกล้ง
ไม่ลองแค่ลองอ่ะลอง
<laughs> เธอลองพร้อมกับกล้องด้วยไหม
อ่ะได้
อ่ะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้
เอ้า ก็เธอบอกว่าเปิดแขนจะ
มันไม่ใช่ตรงนี้ที่เธอจับอ่ะ
ไอคนพูดความไม่จริง
โอ้
ไอคนมันพูดความไม่จริงเนี่ยใครมันจะเชื่อได้วะ
คือบอกการแสดงหนึ่ง ไม่ได้การแสดงนะ
ทุกคนดูไว้นะฮะ
เอางี้ ฉันจะไปนั่งตรงนู้นเธอไลฟ์ไปเลยเธอจะได้ไม่ต้องแกล้งฉัน
ดีนะนี่ว่าคนเยอะดี
ได้
เอาปะเอาก้างมาด้วยนะเอาไปแท้
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องมายุ่ง
อ๋อ เดี๋ยวเจอ
ไม่กลัว
โอเค
ไลฟ์ไปเลยคนเดียวบูด
อยู่ฝั่งคนชนะ
ใคร
แล้วกินอ๋อแล้วบ่นนะวะเป็นไรตักให้เยอะจัง บ่นว่าเป็นไรตักให้เยอะจังแต่ กินหมดแล้ว
ก็อยู่กันสองคนถ้ากินไม่หมด ใครจะกิน
คนเขาดูออก
ชาวนาชาวประมงอะไรเขาหาข้าวหา
ตรงมงไหน
ประมงหยัง นี่ไงประมงเขาจับปลามา
อย่านะ
แล้วฉันพูดเสียงดังมากฉันลืม แต่ว่ามีคนละ
พูดเลยมันบ้านเราเธอเปิดประตูไปก็บ้านเราแล้ว
เธอไลฟ์ของเธอไปดิ
ก็เราอยู่นี่ไง นี่ไม่ได้ถ่ายรูปซะหน่อย เอ้ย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  คนเขาเห็นนะเนี่ย
การแสดง
โอ้
ใครเห็นหรือดีก็โอ๊ย
คนเขาไม่รู้แล้วอันไหนพูดจริงพูดเล่นแต่เนื้อขาก็เขียวหมดแล้ว เออ อยู่ทะเลเปล่าไม่อยู่ทะเลเลยทะเลเป็นอย่างนี้หรอ ทะเลไม่มีภูเขานะนี่เห็นภูเขาปะนั่นแหละ เป็นไร เป็นไร มีปัญหาเหรอสายตาหาเรื่องกันนะเราอ่ะ เออเดี๋ยวเจอรูปนั้น โอเคเดี๋ยวเจอกัน อ๋อนิ้วก้อยเนอะ
เร็ว
กลัวเหรอ
ยินดี งงมากโดนแกล้งโดนกระทำแล้วก็ แอบถ่าย ตอนนั้นตอนนี้ตอนนู้นที่เราดูไม่ดีสุดท้ายผมแกล้งอะไรไป ก็ต้องขอคืนดีต้องยอมแพ้
อ๋ออ๋อโอ้
น่าเบื่อ
โอ้ ขอไม่พูดต่อ คนก็เห็นตะกี้ คนก็เห็นเอาหน้าเยอะๆอยู่ตะกี้
ก็เยอะเยอะที่นายจะชนะ
อะไรวะ เออ
เป็นบ้ามั้งไปนั่งอยู่คนเดียว
อ๋อเธอเราเป็นบ้าอะไรอุ้ยทำไมน้ำมันเปียกขนาดเนี้ย
ก็เธอกินทุกอย่างหงหมดเลย
อุ้ย Apple Watch ที่พี่แบงค์ซื้อให้เลอะหมดเลย
อุ้ยสคริปต์มาก
ไม่สังเกตนะ
สคริปต์มาก
Apple Watch สีดำที่แบงค์ซื้อให้มันเลอะมาน้ำหมดเลยเนี่ย เลอะหมดเลย เอ้า โชว์ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวเขาหาว่าอวดอีก
น่าเบื่อเธอวะ
แต่ว่ามันเลื่อนอย่างนี้ได้ด้วยนะ นี่เห็นไหมล่ะอวดละ มันจะแกล้งเดี๋ยวนะแกล้งอะไรวะ
เธอ โอ้ย
ฮะ เดี๋ยวนะแขนมันจับแขนอย่างนี้ละ
อ๋อไปจับไวจังอะ
ฮะ
ไปจับไวจังอะเมื่อกี้เธออย่างนี้เลย
เธอ นี่อยากจะถามว่าเรียน acting นะโรงเรียนไหน
อย่า
แล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะอยากถามว่าเรียน acting โรงเรียนไหนจะไปเรียนจะได้เก่งเลยทันที
ฉันเบื่อมากตอนเนี้ย
เฮ้ยบางทีมันก็เหนื่อยมันก็ท้อ คนเขาเห็นนะ
ก็ให้เห็นเลย เวลาฉันแกล้งเธอฉันแกล้งให้คนเห็นเลย ไม่เหมือนเธอเธอชอบทำเป็นคนดีหน้ากล้องรำคาญ
บางทีมันเหนื่อยมันท้อฉันพูดความจริงกับมันไม่ได้ แม่ โอ้ย ทำยังไงดีติดกล้องวงจรปิดเหรอ ถ้าติดกล้องวงจรปิดอะยังไงฉันก็ชนะมากๆ
เช็ดปากเช็ดปาก
โอเค เห็นไหมล่ะเห็นไหมเห็นไหม มันเหนื่อยมันท้อที่ต้องแบบ
เธอฉันหิวน้ำมาเลยอะไปเอาน้ำให้หน่อย
นี่ไงเดี๋ยวช่วย
น้ำซุปอะไรนะน้ำเปล่า เอาน้ำแข็งมาด้วยน้ำแข็ง
โอ้ป้าให้กระติกมาเลยอะ
จริง เพิ่งรู้ว่าให้น้ำแข็งมาด้วย
ที่บ้านก็คือซื้อน้ำแบบนี้มากินนะเป็นน้ำแก้วแล้วก็เป็นกระติกน้ำ จับอะไรมาจับอะไรมาบ้างอะ
<laughs> ไม่ เรายังไงอะ
นี่ไง
ทำไงอะ เอาไม่ให้ฉันนะ ฉันอยากกินน้ำอีกอะ
ก็นี่ไงน้ำ
เหลืออยู่หยดแมวเนี่ย
บอกแม่ดิ
แม่ครับ
แม่หัวตึงแหละ
เธอเรียกดิเธอเรียกดิ
แม่น่าจะหัวตึง แม่ครับ
ขอน้ำอีกขวดหนึ่งครับน้ำเปล่า
แม่บ้านเราเนี่ยแม่มอสนี่หัวตึงเนาะ
อุ๊ย เมื่อกี้ฉันเอา
อุ้ย
Apple Watch รุ่นล่าสุดกระแทกไปกับอิฐ
โถเอ้ย โธ่เอ้ย มันเกือบจะรวยอยู่แล้วไง
ขอบคุณครับ
อุ้ย
อุ้ยฟัง
เดี๋ยวนะนี่ใช้อันนี้
นวัตกรรมตั้งนาน
นี่เติมหมดแล้วเลย น้ำแข็งหมดด้วย
เอาสันเทให้เธอก่อน
ได้ครับ น้ำขวดละ20ป่ะไม่อันนี้แม่ซื้อมาเขาก็กรอกใส่ขวดแบบเดิมแบบเดิมเรื่อยๆเพื่ออะไรวะ เขาซื้อขวดนี้มาแล้วเขาก็ กรอกน้ำใส่กินหมดก็กรอกกินหมดก็กรอก แต่ว่าแม่ให้มาทำไมน้ำแข็งหมดแล้วอะ
ยัง
ที่คาบน่ะ ก็มันเหลือนิดเดียวอันนี้คือแบบ
แล้วจะกินอะไรขนาดไหนอะ กินน้ำแข็งใสมั้งเขาเอามาใส่น้ำเปล่า
หมายถึงว่าจะเอามาให้ทำไมที่คีบเพราะว่าน้ำแข็งจะหมดแล้ว
ก็เขาเห็นเราทำลำบากไง
อ๋อนี่เสร็จแล้วไง นี่เสร็จแล้ว
นะกองเห็นชัดๆเลย
อ๋อ
โป๊ะ
นี่คือจับขาไม่ได้เหรอ
สะใจมากสะใจมาก สะใจมาก
อะไรก็โยงเป็นเรื่องโยงเป็นเรื่องมาหมด
เอาไงอีกอะแก้ตัวมาดิอะ แก้ตัวมาอีกอะ
ไม่ก็ตัวละขอผิดทุกอย่างแล้วกัน
อะไรนะ โห พอเขาตับโปขอผิดเลยสารภาพเลยอ๋อ
ขอแบบ ขอผิดทุกอย่าง ทุกอย่างขอผิดขอรับผิดไปเองแล้วเอาตำรวจมาจับด้วย เอาตำรวจมาจับไปเลย
จับเลยฉันจับแล้วห้ามใช้มือ
ได้
ไม่ได้ ต้องขับรถ
หมดโปะเอ้า เอ้ยพี่เต้
เอาคุณเต้
พี่เต้
สวัสดีพี่เต้กันตนานะคะกันจาลึก
คนละเต้
คนละเต้
อุ้ย700แล้วนะ แค่แบบ อะไรมันไอจีฉัน ตะกี้ตั้งไงให้มันดูดี ตะกี้ตั้งไงให้มันดูดีวะ โอ้ยพี่บิ๊ก คุณบิ๊กสวัสดีครับ ตั้งไงอ่ะโอเค
ตั้งแบบนั้นแหละ
อุ้ยแต่วันนี้เราไลฟ์นานไปละ ทุกคนมอสมีการบ้านเดี๋ยวมอสไปทำการบ้านก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวม่องเบี้ยวถึง 8,000 เมื่อไหร่ก็ค่อยมาคุยกันนะฮะเพราะว่ามีเรื่องคุยเยอะมากประมาณล้านเรื่องถ้าอีกนิดคือจะลืมแล้วนะครับ คนก็เห็นหน้าอะไรเงี้ย คนก็เห็นหน้าอะไรเงี้ย โอเคครับไปเจอกันม่องเบี้ยวนะฮะ 8,000 เดี๋ยวมาเล่าเรื่องให้ฟังไปละ อ๋อไปละ ไปแล้วนะ
ไปแล้วครับ